การทำนาข้าวนะครับกลุ่มของที่เป็นจุลินทรีย์เราสามารถที่จะปล่อยไปกับน้ำตั้งแต่เราเริ่มต้นในกระบวนการทำนาเลยเราสามารถที่จะเริ่มต้นตั้งแต่การเตรียมแปลงนะครับถ้าเกิดเรามีน้ำแล้วเราก็สามารถที่จะปล่อยจุลินทรีย์จำพวกจุลินทรีย์ที่ช่วยในการย่อยสลายไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์จาวปลวกจุลินทรีย์หน่อกล้วยหัวเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆจะไปช่วยในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุปลดปล่อยธาตุอาหารที่มีอยู่ในอินทรีย์วัตถุทำให้ต้นข้าวของเราสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้เป็นอย่างดีเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมียาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงต่างๆก็มีราคาที่สูงขึ้นเราจึงอยากแนะนำให้ท่านหันมาลองทำนาแบบอินทรีย์ดูก็คือสิ่งต่างๆที่เป็นปัจจัยการผลิตเนี่ยเราทำเองเป็นการลดต้นทุนได้เป็นอย่างดีการศึกษาเรื่องของปุ๋ยน้ำหมักฮอร์โมนหรือจุลินทรีย์ชนิดต่างๆหากศึกษาให้เข้าใจและใช้ให้เป็นแล้วนะครับรับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้จุลินทรีย์ปุ๋ยน้ำหมักและก็ฮอร์โมนต่างๆให้ถูกต้องซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้กับการทำนาข้าวนะครับถือว่าเป็นการลดต้นทุนในเรื่องของปุ๋ยเรื่องของสารฆ่าแมลงต่างๆนะครับ น้ำหมักที่เราทำขึ้นมาเนี่ยจะแบ่งเป็นสองกลุ่มหลักๆก่อนนะครับก็คือกลุ่มที่เราอาศัยใช้ประโยชน์จากจุลินทรีย์แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มที่เราอาศัยสารอาหารและก็ฮอร์โมนต่างๆซึ่งสองกลุ่มนี้นะครับจะมีวิธีการนำไปใช้งานที่แตกต่างกันอย่างเช่นกลุ่มของจุลินทรีย์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์ที่ช่วยในการย่อยสลายจุลินทรีย์ที่ช่วยในเรื่องของการปลดปล่อยธาตุอาหารให้กับพืชแล้วก็จุลินทรีย์ที่ใช้ในการควบคุมโรคพืชนะครับก็จะสามารถนำไปใช้งานในรูปแบบลักษณะใกล้เคียงกันได้แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มของปุ๋ยเป็นปุ๋ยน้ำหมักต่างๆนะครับอย่างเช่นพวกน้ำหมักกรดอะมิโน ยูเรียน้ำนะครับแล้วก็จะมีฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนที่ช่วยในการตั้งท้องของข้าวนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาเน้นในเรื่องของการทำนาข้าว สำหรับรูปแบบการใช้กับการทำนาข้าวนะครับกลุ่มของที่เป็นจุลินทรีย์เราสามารถที่จะปล่อยไปกับน้ำตั้งแต่เราเริ่มต้นในกระบวนการทำนาเลยตั้งแต่เราเริ่มหมักดินแล้วก็อาจจะใส่เติมจุลินทรีย์หน่อกล้วยลงไปนะครับเติมลงไปในน้ำคือจุลินทรีย์เหล่านี้นะครับสามารถที่จะกระจายตัวได้ดีเมื่ออยู่ในน้ำก็คือมีน้ำไปถึงไหนเขาก็จะกระจายตัวได้ไปถึงนั่นมีการกระจายตัวได้อย่างรวดเร็วด้วยแล้วก็ขอให้มีความชื้นนะครับตัวนี้สามารถที่จะกระจายตัวได้เร็วแล้วก็ขยายตัวได้เร็วซึ่งในการเติมจุลินทรีย์ลงไปในการทำนาข้าวนะครับเราสามารถที่จะเริ่มต้นตั้งแต่การเตรียมแปลงนะครับถ้าเกิดเรามีน้ำแล้วเราก็สามารถที่จะปล่อยจุลินทรีย์จำพวกจุลินทรีย์ที่ช่วยในการย่อยสลายนะครับไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์จาวปลวกจุลินทรีย์หน่อกล้วยหัวเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆเพราะว่าจุลินทรีย์กลุ่มนี้จะไปช่วยในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุนะครับแล้วก็ปลดปล่อยธาตุอาหารที่มีอยู่ในอินทรีย์วัตถุทำให้ต้นข้าวของเราสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้เป็นอย่างดีหลังจากที่เราเตรียมแปลงแล้วเราหว่านข้าวแล้วจุลินทรีย์ที่เราจะเติมต่อไปก็คือจะเป็นจุลินทรีย์ในกลุ่มของจุลินทรีย์ที่ช่วยในการปลดปล่อยธาตุอาหารให้กับพืชอย่างเช่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็สามารถที่จะปลดปล่อยธาตุอาหารจากปุ๋ยที่เราเคยใส่เมื่อปีที่ผ่านๆมาสามารถที่จะปลดปล่อยธาตุอาหารเหล่านี้มาให้พืชนำไปใช้ประโยชน์ได้แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นจุลินทรีย์ในกลุ่มที่ช่วยในการควบคุมโรคพืชอ่าอย่างเช่นไตรโคเดอร์มานะครับไตรโคเดอร์มาเนี่ยเราก็สามารถที่จะปล่อยไปกับน้ำตั้งแต่เราเริ่มหว่านข้าวได้เลยไตรโคเดอร์มาเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการป้องกันโรคที่เกิดจากเชื้อรานะครับโรครากเน่าโคนเน่าโดยเฉพาะในข้าวเนี่ยจะมี ในเรื่องของโรคใบไหม้รวมไปถึงข้าวออกรวงแล้วก็จะเป็นโรคไหม้คอรวงนะครับซึ่งเกิดจากเชื้อราเราก็สามารถที่จะเติมจุลินทรีย์ที่เป็นไตรโคเดอร์มาลงไปเพื่อใช้ในการป้องกันนะครับเราจะใช้ในซึ่งตัวนี้นะครับลักษณะการนำไปใช้งานของจุลินทรีย์ต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะปล่อยไปกับน้ำหรือว่าเรานำไปเทใส่น้ำเป็นจุดเป็นจุดก็ได้จะง่ายต่อการใช้งานมากซึ่งเขาจะกระจายตัวไปเองไปกับน้ำได้เลยตัวนี้จะเป็นสิ่งมีชีวิตซึ่งถ้าเกิดเราใช้เยอะนะครับเราใส่ลงไปเยอะๆเนี่ยก็จะไม่มีผลกระทบต่อต้นข้าวสิ่งเหล่านี้จะไม่เป็นพิษต่อต้นข้าวนะครับจะไม่ทำให้ต้นข้าวเราเสียหายเราสามารถที่จะใส่ในปริมาณที่มากๆได้ ต่อไปก็คือการใช้งานน้ำหมักที่เป็นปุ๋ยเป็นธาตุอาหารแล้วก็เป็นฮอร์โมนต่างๆตัวนี้เราจะใช้ตามอายุของต้นข้าวนะครับอย่างช่วงแรกเนี่ยเราก็จะใช้น้ำหมักกรดอะมิโนนะครับน้ำหมักกรดอะมิโนจะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือสามารถทำให้ต้นข้าวเราเนี่ยทนแล้งได้ดีถ้าหากต้นข้าวเรากระทบแล้งเนี่ยก็สามารถที่จะทนแล้งได้ดีรวมทั้งเป็นสารอาหารที่ทำให้ต้นข้าวเนี่ยเขียวอยู่ตลอดตัวน้ำหมักกรดอะมิโนได้จากการที่เราหมักเศษปลาเศษหอยเชอรี่ตัวนี้เราจะอาศัยส่วนที่เป็นธาตุอาหารตัวนี้ต้องใช้ในการฉีดพ่นนะครับใช้ในการฉีดพ่นใช้ในการแช่เมล็ดนะครับตั้งแต่เราเริ่มทำเลย เมื่อข้าวเราเริ่มงอกแล้วนะครับเริ่มงอกแล้วประมาณ สิบห้าถึงสิบหก วันเนี่ยเราก็จะพ่นด้วยตัวยูเรียน้ำนะครับยูเรียน้ำเนี่ยจะมีประโยชน์ก็คือเร่งการเจริญเติบโตของต้นข้าวแล้วก็ทำให้ข้าวเนี่ยสามารถแตกกอได้ดีแล้วก็กลุ่มของฮอร์โมนต่างๆฮอร์โมนที่เป็นฮอร์โมนสำหรับข้าวตั้งท้องเราก็จะใช้ในช่วงที่ข้าวกำลังจะตั้งท้องนะครับแล้วก็ใช้ในการฉีดพ่นเช่นเดียวกันแล้วก็จะเป็นฮอร์โมนไข่นะครับฮอร์โมนไข่เนี่ยจะมีคุณสมบัติพิเศษในเรื่องของการทำให้เมล็ดข้าวเนี่ยเต็มนะครับเมล็ดสมบูรณ์ทำให้เราได้ผลผลิตที่ดีฮอร์โมนไข่เนี่ยเราจะฉีดพ่นหลังจากที่ข้าวออกรวงแล้วช่วยในเรื่องของการผสมเกสรด้วยซึ่งรูปแบบการนำปุ๋ยและฮอร์โมนต่างๆไปใช้งานเนี่ยนะครับจะใช้ในช่วงระยะเวลาที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับสภาพของต้นข้าวความพร้อมของต้นข้าวแต่ลักษณะการนำไปใช้งานก็คือหลักๆเลยก็คือใช้ในการฉีดพ่นตัวนี้ไม่สามารถที่จะเทไปกับน้ำได้นะครับไม่สามารถที่จะปล่อยไปกับน้ำได้เพราะว่าตัวนี้จะเป็นสารอาหารนะครับถ้าเกิดเราไปเทเป็นจุดเนี่ยเขาก็จะเขียวเป็นจุดก็คือเขาไม่สามารถที่จะกระจายตัวไปกับน้ำได้ดี ครับซึ่งปริมาณการใช้แล้วก็ช่วงระยะเวลานะครับมันจะแตกต่างกันไปตามสารอาหารที่มีอยู่จากการที่เราหมักมาแล้วเนี่ยอย่างตัวน้ำหมักกรดอะมิโนเราจะใช้ตั้งแต่การแช่เมล็ดรวมไปถึงการฉีดพ่นในระยะแรกก็คือเราจะใช้ที่ ห้าสิบซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรตัวต่อมาก็คือเป็นยูเรียน้ำนะครับยูเรียน้ำเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ได้ตั้งแต่ข้าวเริ่มโตนะครับข้าวเริ่มโตก็ประมาณสัปดาห์ที่สองที่สามที่สามสัปดาห์ที่สามเราจะใช้ในอัตราส่วนตัวนี้เราจะใช้หนึ่งร้อยซีซีเราสามารถที่จะใช้ได้ไปจนกว่าข้าวจะออกรวงตัวนี้เป็นฮอร์โมนสำหรับข้าวในระยะตั้งท้องนะครับเป็นฮอร์โมนข้าวตั้งท้องตัวนี้เราจะฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาก่อนที่ข้าวจะตั้งท้องนะครับก็คือต้นข้าวเนี่ยเขาจะเริ่มกลมเราไปดูแล้วต้นข้าวเขาจะเริ่มกลมแสดงว่าเขากำลังเปลี่ยนสภาพจะตั้งท้องนะครับแล้วก็ใช้ในการฉีดพ่นตัวนี้เราจะใช้ที่ ห้าสิบซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรฉีดพ่นอย่างน้อยสองครั้งก่อนที่ข้าวจะออกรวงต่อมาตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็น ตัวนี้จะเป็นฮอร์โมนไข่นะครับฮอร์โมนไข่เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการผสมเกสรแล้วก็ทำให้เมล็ดข้าวเนี่ยสมบูรณ์เป็นเมล็ดข้าวเต็มแก้ปัญหาโรคเมล็ดลีบตัวนี้จะใช้ได้ดีซึ่งเราจะสามารถใช้ได้ตั้งแต่ข้าวเริ่มออกรวงไปจนถึงการเก็บเกี่ยวผลผลิต ครับนี่ก็คือจะเป็นตัวอย่างการใช้งานของกลุ่มจุลินทรีย์ที่เราสามารถที่จะปล่อยไปกับน้ำได้หรือว่าเทใส่น้ำได้ในตอนที่เรามาเปิดน้ำเพื่อที่จะใส่นาข้าวเนี่ยเพราะว่านาข้าวเราอยู่ด้านล่างนะครับเราเปิดน้ำเสร็จเราก็จะเติมจุลินทรีย์ลงไปจุลินทรีย์เนี่ยเราสามารถเติมได้ในจำนวนที่ไม่จำกัดเราเติมลงไปเขาจะไม่มีโทษไม่มีอันตรายต่อต้นข้าวตัวนี้ก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับเติมลงไปเลยก็คือเมื่อเราเติมลงไปแล้วเนี่ยน้ำไหลไปถึงไหนเขาก็จะไปถึงนั่นเขาสามารถที่จะกระจายตัวได้ดีในน้ำอยู่แล้วตัวนี้ก็เป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยที่ช่วยในการย่อยสลายแล้วก็เติมลงไปเพื่อที่จะใช้ในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุที่มีอยู่ในดิน แล้วก็จะเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับตัวนี้ก็มีหน้าที่ในการย่อยสลายเช่นเดียวกันเรามีเราก็เติมลงไปเลยตอนที่เราเปิดน้ำใส่นาข้าวแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นไตรโคเดอร์มาจะเป็นจุลินทรีย์ในกลุ่มที่ใช้ในการควบคุมป้องกันและกำจัดโรคที่เกิดจากเชื้อรานะครับโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราในนาข้าวนี่มีความจำเป็นเราจะใช้ในการป้องกันในเรื่องของโรคใบไหม้โรคใบไหม้ในข้าวแล้วก็โรคไหม้คอรวงตัวนี้เราก็สามารถที่จะเทไปกับน้ำได้เลย สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่โดยเฉพาะท่านผู้ชมที่ทำนาปลูกข้าวไว้รับประทานเองนะครับหรือทำนาเป็นอาชีพก็ตามเมื่อท่านทำนาแบบเคมีหรือทำนาเป็นแบบการใช้สารเคมีใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยท่านรู้อยู่แล้วแหละว่าขาดทุนเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยของปัจจัยการผลิตไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมียาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงต่างๆก็มีราคาที่สูงขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือการขาดทุนในเรื่องของสุขภาพของท่านเมื่อท่านใช้ไปนานๆเนี่ยจะมีการสะสมของสารเคมีในร่างกายทำให้ท่านเนี่ยอาจเจ็บป่วยได้นะครับเราจึงอยากแนะนำให้ท่านหันมาลองทำนาแบบอินทรีย์ดูการศึกษาการเรียนรู้ในเรื่องของการทำปุ๋ยน้ำหมักการทำฮอร์โมนชนิดต่างๆหรือจุลินทรีย์ชนิดต่างๆหากท่านมีการศึกษาเข้าใจและทำได้ท่านก็จะได้ทำนาเป็นแบบอินทรีย์จะเป็นเรื่องง่ายเลยเพราะว่าการทำนาแบบอินทรีย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วก็คือสิ่งต่างๆที่เป็นปัจจัยการผลิตเนี่ยเราทำเองเป็นการลดต้นทุนได้เป็นอย่างดีการศึกษาเรื่องของปุ๋ยน้ำหมักฮอร์โมนหรือจุลินทรีย์ชนิดต่างๆหากศึกษาให้เข้าใจและใช้ให้เป็นแล้วนะครับรับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ